เงี่ยงวะล่ะ
บ่เอียงบ่เอียงพอดีครับ
แม่นบ่
อ่ะ เชิญครับ
ฝากความคิดฮอดลูกทุกคน โดยเฉพาะผู้อยู่โรงเรียน
มาพี่นะมาทางพี่
คิดฮอด อยากให้ลูกทำความดี แม่ก็ดีใจแล้ว
ให้ลูกหักงาน มันที่เรียนมาให้รักษาไว้รักษามัน รักงานเจ้าของ
อย่าก่อนอย่าก่อน อยู่ซื่อ
ปฏิบัติตาม ข้อบังคับ ครูบาอาจารย์ ให้ราบรื่น ดีละ ก้าวหน้าต่อไปให้มีสุขแก่เจ้าของ อย่าไป เล่นกับหวานกับยาบ่ให้เล่นได้ ปฏิบัติโตให้ถือระเบียบ ถูกต้อง ในข้อปฏิบัติของอาจารย์ ทุกข้อ
แม่ก็มีความหวังว่า ลูก ทุกคนมีความดี ดี คนละแบบ ดีทุกคน โดยเฉพาะผู้อยู่ไกล แม่คิดฮอด
พี่พี่
แต่แม่ตั้งความหวังว่า ลูกแม่ต้องทำดีตลอด ขอให้ลูกมีความสุข มีความเจริญ รุ่งเรืองต่อไปในอนาคตภายหน้า ขอบใจลูก